อ๋อวันนี้ไม่ตำส้มด้วยนี่ครับ
จ้า
ตำส้ม มื้อนี้แม่ค้ามีผู้ซอยพร้อม
เอา เอาปลาไทยเอาผู้ซอยก็ได้ดอกจ้า
ผู้ซอยปิดเทอมตินะผู้ซอยครับ
จ้า
อืม
ปิดเทอมไปมาซอยแม่
ลูกสาวแม่ค้า
ลูกสาวแม่ค้านี่แหละ
อ๋อ
ลูกสาวแม่ค้า
นี่แล้วมองแซ่บบ่เนาะแม่ค้ามองเนี่ยเนาะเนี่ยใส่ผงนัวเนี่ยครับ
เจ้าไหมค่ะ
โอ้นี่ตำส้ม แซ่บบ่แซ่บก็อยู่หม้องนี้แล้วเนี่ยครับ
แมน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เออมาเด้อครับในส้มตำปลาย่างกับข้าวมีไข่ดาวพ่อ
มาได้จ้า
มื้อนี้มาเจอพ่อบุ้งอีกแล้วครับพ่อบุ้งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ฝนตกบ่เมื่อคืนนะครับเย็นคอ
อืมนอนหมูเมียมาแล้วเพิ่นตก
โอ้หลับดีเตี้ย
ตกแต่เอิ้นมาค่ำนะครับ
อ๋อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับคุณพ่อ
เมื่อนี้วันที่สิบหกครับ
สิบหกเอามื้อโชคมื้อลาภแล้วมื้อนี้เนาะ
ครับมื้อโชคมื้อลาภ
เออพี่น้องทางบ้านก็ให้โชคให้ลาภเนาะ
ครับ
ในห้อยในตลาดก็ให้โชคให้ลาภ
ให้โชคให้หมานไป
พ่อบุ้งโชคหรือยังมื้อน่ะ
ยังยังครับ
อ๋อมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ครับ
มาหนองขามครับ
ของกำนันแสงทองเนาะ
ของกำนันแสงทองครับ
พ่อบุ้งได้อย่างมาครับมามาเบิ่งดู
ผมได้ว่าบัก น้อยตัวหนึ่งครับ
หล่อบ่
ก็ว่ารอแน่บ่รอแน่ครับ
<laughs> กันที่ว่าหล่อก็ได้บ่หล่อก็ได้แล้วแต่เกิดพ่อบุ้งย่องไปพี่น้องพอดีว่าย่องเกินโตเตี่ย
ครับอ่าจัง เอ อย่องกันเติมไปเขาเอาสภาพเขานี่แหละครับ
เออล่า ครับล่าตัวนี้ก็ จากเดือนคุณพ่อ
อ๋อมันได้น่องกันละ
พอเห็นนานเอาเห็นนานน้องลึกแล้วเนี่ย
มันเป็นตัวแก้ตึบเลย ทางดำ
เราเป็นคนหลอดจังซี่เดี๋ยวเราบ่แย่งเองติคือจังได
มันก็หัวเป็นหัวกำแพงหัวผงไงละไป
<laughs> คือเจ้าของนี่แล้วได้งัวมาก็ได้
ครับคือเจ้าของ
คือที่ฮู้แต่บ่วงหลับตามีมือจ้ะพ่อ
ก็ก็บ่ายได้นั่นอยู่
เออส่วนเขาแต่น้อยต่างหาก
ครับ
เท่าใดครับพ่อบุ้งมองอยากได้อะเอา
ผมอยากได้ห้าพันแล้วครับ
เพิ่นให้เท่าใดไงเพิ่นน่ะ
เพิ่นให้สี่สิบสองสี่สิบสาม
อ๋ออยากได้ ห้าพัน
ครับมันก็
เหลือกำไรจากสามสิบเลยพอได้ค่าน้ำมันกลับบ้านเนาะ
ครับ ดีบ่ดีเขาให้แท้ๆก็ที่ขายก็บอกบอกบ่ถือดอก
เออ
ขายขึ้นบ่ได้ขายลงขายขึ้นบ่ได้ขายลงนั่นละบัดนี้
เอาพ่อบุ้งเอาเบอร์มาก่อนครับมา
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองห้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
ต้องมีกี่คนเด้
ถ้ามีกันนั่นแหละครับมิเท่านั้นแหละครับ
อีหยังครับ
เรียบมันนะครับ
อ๋อ
มาไปละไปแล้วก็จะแบบนั้น นั่นละ
อันนี้ของห้อย ตุ้ยบ้านห้วยบงห้วยหว่าเลยครับนะสาว ปีนิดๆแล้วแหละครับ ก็ที่ร้อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบขึ้นได้อยู่ เอ่อเป็นหัวสาวยังบ้อนขึ้นแล้วมั้งครับเนี่ย เราเปิดไว้ที่ ยี่สิบสองหมื่นบาท ราคานี้ต่อได้ครับว่าไก่เราส่งให้ครับที่ได้ขอเบอร์แล้ว มื้อนี้ท่านได้น้ำปะนะหรือยังครับ
กำลังครับกำลัง
โอ้ท่านได้น้ำปะนะนี่ อันถือกระเพงเพงก็ถึงเนาะเอาเบอร์มาให้ครับมาเอาเบอร์
อ้าว ศูนย์แปดสองหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งห้า
ซื้อไหนก็ครับ พ่อตุ้ย
ครับ
เฮ้ยหลายซื้อได้แล้ววะหรือว่าพ่อสังเวียน
หลายชื่อครับ
เอ่ออีหลาตัวนี้เครื่องดำนะครับ เครื่องดำ พอพี่น้องเอาไปขุนนะครับเนี่ยค่อยโทรหาห้อยตุ้ยห้อยสังเวียน พอมาบ้านห้วยบงห้วยว่าได้สาวน้อยมาสองตัว เป็นเขาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเขาแล้วตัวนึงแดงตัวนึงจะออกเป็นสี แดงกว่ากันนะครับแดงเข้ม อีหลาตัวนี้เราว่าไปสิบเจ็ดครับนะลายตัวแดงๆนะส่วนลายตัวออกเข้มๆน้อยๆนึงนี่สิบสอง เนื้อหนังมันต่างกันครับ กับสี เออ แต่ว่าเบื้องเล่ากับ อายุสูสีกัน พอมา อีหลานั่นเป็นอย่างเพิ่นเปิดราคาสูงกว่าลาตัวนี้
ตัวตัวนี้สิบสองตัวนั้นสิบเจ็ด
เออ เอาไปยังอีหลาอะไรพอสิบเจ็ดอีหลานี้ก็สิบสอง
ตัวนั้นมันงามแล้วของสิบห้า ของสิบห้าสิบหกแล้ว
มันงามกว่ากันแกอ๋อมันงามกว่ากันเออเอาเอาเอา เอาเบอร์มาเนี่ยคุณพ่อมา
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสอง
พ่อมาบ้าน
บ้าน
ยังบา อ๋อ พี่น้องคอยต่อเราเบิ่งนะท่านบ่ไก่ส่งไปได้นะพ่อเนาะส่งให้ได้เนาะ
บ้านเมืองน้อย ยังบา เออ เออ
มันงามของจังของเราไหวเลยวะหัวโล้นยังดี
เออ กัน
อ่าลาตัวนี้ลาตัวนี้ไอ้
เออตัวนี้ ตัวนี้สิบสอง
ครับ
ฮะ ตัวนี้สิบสอง ตัวนั้นสิบเจ็ด เออ
สีสันมันต่างกันกับเนื้อหนังผิวพรรณครับกับหน้าตาเอออีหลาตัวนี้ก็บ้านๆเนาะ
ต่างกันห้าพัน เออ เออ
เออครับแต่ก็แสดงเราอยู่ดอกครับพี่น้องเคยต่อเราเด้อครับนะ
อืม มันก็
สองตัวนี้เครื่องดำของสองตัวนะครับนี่ เพราะว่าจากแกงข้อนะครับได้แม่ลูกมาเอาเขาทาทั้งไข่เนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกโดยเฉพาะลูกเนี่ยหนังแม่เนาะครับ แต่ว่าหัวที่บอลลูกหรอกเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่ ห้าหกเดือนหนึงแต่ว่ามันใหญ่
อ๋ออ๋อห้าหกเดือน โอ้เขาทาลูกบ้านบ่ครับนะ
ครับ
บ้านบ้าน
บ้านก็ถือว่าพอพอทับพระเจ้าดีอยู่
แม่เขานี่ลูกแรกบ่ครับนะ
ครับลูกแรก
เพราะวันตอนนี้เขาผสมยังครับ
บ่ครับ
ยังไม่ได้ผสมอีหลานี้ที่เป็นอ่ามั่นกับไทยเนาะ
ครับ
มั่นกับไทย ร้อยร้อยสามสิบห้าขึ้นพุ่นละครับนะ เท่าไหร่พอวันเปิดไว้ครับ
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
ได้สองตัวด้วยครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยได้สองตัวนะครับพอวันเอาเบอร์มาเนี่ยครับมา
เบอร์ศูนย์เก้าแปด หกห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าสองครับ
ต้องมีกี่คนด้วยครับ
ครับบ่มีบ่มีครับ
รับประกันนะพอวันเนาะ
ครับรับประกันเนี่ย
เรียบเรียบดีเบอร์จีดอกดา
ครับ
ลูกหนาดีโพดลูกงามโพด ลูกหนาดีก็โพดหมอ
ลูก
อืม ลูกดีโพดหลังปีเด็ด
ให้เกินตัวอีเนี่ย
หากอัน อันเปื้อนคอกเปื้อนหน่อยนึง
เพราะ
เขาเจ้ามีแต่ขี้ตมหัวหลายตุ่ม
อายอย่างเขาได้เงิน
ครับ พี่น้องเคยโทรถามพ่อวันได้ครับเด้อต่อเราครับนะ คันบ่ไก่ส่งให้ได้รับพ่อวันเนาะ เออลูกเนื้อหนังลูกเขาท่าก็ อยู่ดีครับพี่นะ เนื้อหนังลูกเขาท่าอยู่
ซื้อซะ ไว้ละ โอ้ย โอ้ย บ่เคยมาขายหัวเดี๋ยวเนาะ ไอ้เต็มตัวไหนกันน่ะ กูแถมต่อตายอีกสามต่อถึงที่ต่อดอกเว้ย
ห้อยเกตสามพันตาได้มาเมื่อนี้เป็นหนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มเนาะ
จ้า
หลานตัวนี้เป็นสาวน้อยก็ที่ใกล้ที่ฮอดขวบแล้วมั้งได้เบิ่งแล้วนะ
จ้า
ห้อยอ่าห้อยเกตเท่าไหร่หลานตัวนะครับ
เปิดไว้หมื่นสิบห้าร้อยจ้ะ
หนึ่งหมื่นกับอีกสิบห้าร้อยแล้วบักหลาน้อยได้ครับ
อันนี้เปิดไว้เจ็ดพันห้า
ต่อได้น้องห้อยเกตเนาะ พาเบื่อมาก่อนนะครับ
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
ไม่ได้มีแตำหนิหรอกหรอ
บ่มีอย่างจ้ะ
เออ
อยู่แต่ว่ามันเข้าร้ายขนาด
ห้อยเกตมันหมานเลยครับเด้อ
จ้า
มันหมาน โอ้มีใหญ่กินพร้อมเลยครับพ่อ สติฮอดบ้านก็อิ่มพอดีแล้วนี่แม่นบักหลาน้อยนะ
กินยาดี
พี่น้องเคยโทรมาต่อเราเลยครับนะ
หา
แม่นี้จากแก้งสนามนางได้มาสองสาวสองหนุ่มเป็นคู่ด้วยครับเนี่ย แม่นี้ตัวแม่นี่
ผู้ใหญ่ว่าตัวละเก้าพันหา
อ๋อมาดี
หน่อย
พูดหน่อยได้ครับ
มันมีมันหลายใส่ไว้ยังที่บอกผู้ใดเว้ย
เอาเอาตรงนี้ก็แล้วกันราคาต่ำสุดเท่าใดสี่ตัวเนี่ย
ต่ำสุดอยู่ที่ห้าพันกว่า
หลอดกระมัวเนาะ
จ้า
สูงสุดก็พันหารบอกครับ
จ้า
เออเพื่อพี่น้องเอาไปขุนเลยครับเนี่ยมีได้เราได้มาสี่ตัวมันนะแต่ค่อยโทรสอบถามเบิ่งว่าปล่อยหรือยังครับบ่ปล่อยก็ไปอยากได้ต่อแล้วเอามีเนี่ยเบอร์มาก่อนครับ
ศูนย์หกสองห้าห้าหกหกห้าเจ็ดห้า
มีนี่เห็นหมานนะครับเด้ออายกเบอร์เลยครับมื้อน่ะ คู่ใหญ่ได้มาสองตัวเด้อครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ พ่อสมานจากบ้านนายอินแต่ง บ้านเข้าชัยภูมิเลยครับเนี่ย
ครับ
พ่อสมานบัดนี้ยังมือเศร้าคุณพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
ตกบ่ฝนมือบ้านเมื่อคืนนะ
มือขึ้นบ่ตัวครับมือแต่ว่ามือวานนี่แห้งครับ
ตอนบ่ายๆเนาะ
ครับ
ในเมืองก็ตกแหง
แม่นครับ
พ่อสมานได้เดี๋ยวมาแน่ครับ
เอ้ผู้น้อยครับสาวน้อยครับ
อืมเขาที่ไรไหนที่ไหนไรจะกินเนาะอันนี้อันนี้บักลาดีนะตัวเนี้ย
แม่น แม่นครับบักลาครับ
ตัวในสุดนี่บักลา
แม่น
ถ้าได้พ่อสมานบักลานะ
บักลาตัวนี้ผมว่าเดียวเก้าพันครับ
เก้าพันเออเออกระทงเขาทาแล้วเนาะหน้าตาก็ได้
แม่นครับ
ตัวที่สองตัวเหลืองๆครับ
ตัวตัวแม่ครับ เจ็ด
ว่างไหนตัวลาตัวมัน
เจ็ดพันห้าครับตัวนี้
สูงอยู่เนาะ
สูงครับสูงเท่า
หาจากบางหน่อยนึงนะพ่อเนาะเออเจ็ดพันห้า
แม่นครับ แม่น
เออ
เจ็ดพันห้า
ตัวที่สามตัวนี้
ตัวตัวที่สามตัวผู้ครับ
เขาเป็นไฟอยู่อยู่แก้มเด่นนะ
ครับครับ
เท่าไหร่บักลานี่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าตัวเห็นได้ตูดได้ครับ
ตัวนี้ตัวผู้นะครับ
บักลาเท่าไหร่ครับ
สองตัวนี่ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งผมว่าเดียว ที่เพชรห้าร้อยครับ
อ๋อก็ตกตัวละเท่าไหร่ห้าพัน
ตัวละ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาทก็เพราะเป็นค่าตั๋วเตี๋ย
แมนแมนแมนมันมาน้ำกันครับมันมาน้ำกัน
<laughs> แพ็คคู่ พี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงอ่ะจะค่อยโทรหาพ่อสมาน เราอยู่บ้านข่าวเลยครับบ้านนายอินแต่งตามนี้เลยครับเบอร์เราโทรถามเบิ้งครับ เพื่อได้ตัวใดราคางบประมาณมีจำกัดเท่าใดก็ว่าไปนะพ่อเนาะ
แมนครับแมน
ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง
ครับ
ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า
ครับ
พ่อสมานให้มาได้คุณพ่อเด้อ
ครับผมครับครับ
เสียจวบสวัสดีครับผมตื้นสวยถึงมั้ยเนี่ย
ครับ ลูกสวยก็เมียไข่ไหม
<laughs>
กินแต่ขนมแหนบ
เออ อ่าได้ยังไม่ได้มื่อเนี่ยเสียจวบอ่ะ
ผมได้งัวมาสี่ตัวครับ
อ๋ออันนี้ว่าจะไหนก่อนเนี่ยมื้อนี้
เมื่อวานผมเปิดไว้ยี่สิบแปดเด้อหัวหน้าเนี่ย
เมื่อวานนี้เปิดไว้ยี่สิบแปด
ครับ
มื้อนี้เด้
เมื่อนี้ผมเปิดไว้ยี่สิบหกก็ลดลง
เอาคือดำเร็วแท้
มันสมสมสิบ่ได้ขายไหม
จีคาดเลี้ยงเตี่ย
ที่ค่าเลี้ยงครับ
โอ
มันกิน้ยาดีพดเจ้ายาบ่ไหว
ลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะเนี่ยเสียจวบ
ลูกโตประมาณตัวที่สองนี่แหละที่สองที่สามนี่แหละครับเอาเกินนี้ดอก
อืมตอนนี้ท้องว่างอยู่เนาะ
มือ ทองว่างครับเมื่อวานนี่เพิ่นให้ผมนี่ ยี่สิบสี่ผมเด้หัวหน้าเนี่ย
ห้องยี่สิบแปดให้ยี่สิบสี่
แม่นครับ
มื้อนี้ให้เท่าไหร่เพิ่นคือเอาเงินให้แล้วนะ
เมื่อนี้อันผมจะเอายี่สิบหกเพิ่นให้ยี่สิบเอ็ดไหม
ออกมาคือ
เอา
ห่างกันหลายแท้
จากครับ
เมียที่บ่ได้เลยนะ โอ้หมานแล้ว
ด่ากระซ้ำเมียเถอะครับเรามันเกิดหลุนดอก
อันนี้หมานแล้ว
นับเบิ้งนับเบิ้ง
อันนี้หมานแล้ว
โอเคเนาะ
เบอร์ครับศูนย์แปดเจ็ดเก้าสองศูนย์สี่สองเจ็ดห้าครับ
ห้อยจวบ
ครับ
ขอนแก่นน่าจะเนี่ยเนาะหรือคอนสวรรค์
ผม ถึงใช้ผมถึงงานขอนแก่นครับ
ขอนแก่น คนหลายบ้านครับ
ครับคนอะไรบ้าง
ร้อยสามร้อย
ถือไว้นะ
พ่อบุ้งเอาสอนวิธีเบิ่งงัวเลยครับนะสมมุติว่างัวเนี่ยจังซี่
กระเบิ้ง
มักตัวใด
มักกันหมดแต่นี่
มองเบิ่งก่อนแรกเบิ่งหม้องใดมัน
กระเบิ้งหน้าตามันรอบๆว่าแล้วเบิ้งขาเบิ้งเล็บมันนำ
อ๋อเอ้า
ขามันคือขาแบบ
มันรอบ่รอนี่เบิ่งหม้องใดมันก็คือกันเบิดเด้น่ะ
นี่แต่นี่ล้อนี่เบิ้งหน้ามัน
อ๋อ
นี่มันหน้าคล้ายๆกับงอแม
อ๋อหน้ามันคืองัวแม่
เออมันมันหนังมันยาวหนังยาว
โอ้หลังยาว
มันบ่ปากไงกันปากไงกินยาดี
โอ้แล้วเบิ่งปากใหญ่หัวหนุนที่เตี่ยโหนกหนุนที่เตี่ยเออ
เอออ่า หน้าก็
เอาสองที่นั่นได้ครับสองอ่ะ
ฮะ
สองเบิ่งอะไรอีก
เบิ้งเล็บครับ
เบิ่งเบิ่งเล็บเบิ่งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเตี่ย
เออเออเบิ้งมันที่มันที่ขาสิงหรือบ่สิง
อ๋อเบิ่งแข้งขา
อ่าบัดนี้เบิ้งหางเบิ้งลูกพวงมันน่ะ
เบิ่งหางเบิ่งดูกช่วง
ลูกพวงที่สุดบ่สุด
อ๋อ
นี่
หาง
หางกินบ่
ท้ายนี่ก็ต้องหนาเตี่ย
เออใช่นี่ก็พอเบิ้งได้นี่
เออแล้วพวกสีเด้อพ่อ
หาง
สีเด้อมีส่วนบ่
ส่วนก็มีส่วนอยู่แต่มือเขาเฮ็ดแดง
อ๋อเขาฮิตแดง
ครับ
ตามกระแสนะพ่อเนาะ
แต่ตามผมบ่บ่บ่ได้เกี่ยวกับสีผมว่าว่าจะมันถือ
<laughs> อ๋ออันนี้พ่อบุ้งมื้อนี้เราแนะนำเคล็ดลับในการเบิ่งงัวเบิ่งควาย
เออ
พ่อบุ้งมื้อนี้หมานแล้ว
มันแล้วห้าสิบบาท
เลยห้าสิบบาท อ่ะท่านพ่อบุ้งลาท่านผู้ชมทางบ้านก่อน
ครับผมมาครับครับ
อ่าพ่อบุ้งก็ให้หมานเลยครับเด้อ
ครับ
พี่น้องทางบ้านก็ให้หมานกันครับมื้อนี้เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่นะพ่อบุ้งเนาะ
ครับครับ ครับครับ ก็มากับเรา